เริ่มแล้ว งานบุญทอดผ้าป่าพระสงฆ์อาพาธจากการร่วมบุญของผู้คนทั่วสารทิศ
โมทนาบุญกับท่านเศรษฐีทุกๆท่านที่เมตตาศรัทธา ร่วมโอนปัจจัยมาทอดผ้าป่าสามัคคี เพื่อพระสงฆ์อาพาธ5กองบุญ
กับเหล่าผู้คนใส่ชุดขาวที่เข้ามาถือศีลและสร้างทานบารมี
เพื่อประโยชน์และความสุขแก่พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ
เป็นตัวแทนลูกทุกคนนะ
และหมู่คณะที่เพียรทวนกระแสเพื่อเข้ามาขัดเกลาตน
ล้างจานเหมือนเดิมเนาะคนนี้
พี่แต๋วเขารับบุญใหญ่ทุกงานเลยค่ะ
บุญใหญ่นะเนี่ย
จ้า ขอแบ่งบุญให้ทุกคนเลยจ้า คนที่มาหรือไม่ได้มาก็ขอแบ่งบุญนี้ให้ทุกคนนะจ้า
อะไรเนาะ
ข้าวเหนียว ข้าวครับ
ข้าวเหนียวมูลมะม่วงนะคะ ใครที่มางานทอดผ้าป่าพระสงฆ์อาพาธก็จะได้ทานข้าวเหนียวมะม่วงค่ะ
อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ รสหน่อทุกอย่างเลยค่ะ
ต้มจับฉ่ายค่ะ
จับฉ่าย เราก็เป็นเบื้องหลัง
ใช่อยู่เบื้องหลัง
ประกาศ เหรอ
อันนี้โต๊ะ
หมูยอทอดอะไรที่เป็นบุญน่ะเราอยู่ทุกที่
เหนื่อยนะ
ไม่เป็นไรแต่ไม่สำคัญสำคัญที่ใจ
So I'm gonna love you like I'm gonna lose you. I'm gonna hold you.
ทานให้อร่อยนะคะ
Saying goodbye.
ขนมหวานค่ะเราข้าวเหนียวม่วงนะคะ ได้ไหมได้อยู่
ขออำนาจแห่งคุณของพระผู้มีพระภาคเจ้า คุณของพระรัตนตรัยโปรดเมตตาดลบันดาลให้ลูก เจ็บไข้ได้ป่วยขอให้ได้หมอดียาดี วงเล็บมีทรัพย์จ่าย ด้วยทานบารมีนี้หากยังต้องเกิดอยู่ ขอให้จงเป็นผู้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ปราศจากทุกโศกโรคภัย สัพพเคราะห์เสนียดจังไรทั้งหลายจงสลายไปในเร็วพลัน ขอให้ลูกทุกท่านมีดวงตาเห็นธรรม ที่เห็นธรรมอยู่แล้ว ขอให้แจ้งในธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไป ให้ได้นิพพานสมบัติ สวรรค์สมบัติ แม้นปรารถนามนุษย์สมบัติ ก็จงสมหวังดังปรารถนาทุกประการเทอญ
ปัจจัยที่ได้จากการทอดผ้าป่าครั้งนี้ คุณแม่ท่านกระจายเป็น 5 กองบุญตามรายละเอียดนี้เลยนะครับ ขอบคุณเจ้าภาพทุกคนที่ร่วมบุญกันมา รับบุญร่วมกันทุกคนนะครับ